คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากตอนที่ผม แปด ขวบไปกับคุณพ่อไปเห็นเขาเล่นรถบังคับกัน
ที่ว่าได้แชมป์โลกเนี่ย อันนั้นแข่งตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ อันนั้นตอนอายุ ยี่สิบสอง ครับ
อ๋อ ยี่สิบสองแล้ว
เป็นที่ประเทศแอฟริกาใต้
ทางค่ายเองผลิตรถที่แบบเป็นชื่อของคุณก้านเลยออกมาจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
อา ใช่ครับ ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นของการทำสนามคืออะไรคะ
พอเราแข่งถึงจุดหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่า อืม เราน่าจะลองมาทำเป็นอาชีพในการเปิดสนาม
อ่า
แล้วก็ให้คนมาเล่นด้วย
กับการที่มาเล่น rc rc ตอบโจทย์กับคนที่ชอบชอบรถยังไงบ้าง
พื้นฐานการเล่นการเซตมันก็คล้ายๆกันนะ ถ้าเรามีไอเดียในการแต่งรถนู่นนี่เอามาลองกับรถบังคับก็
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ควรที่จะเริ่มยังไง ควรที่จะต้องใช้รถแบบไหนอะไรยังไงดีบ้างคะ
เอ่อ ก็ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมาลองก่อน
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล รถบังคับวิทยุ ถ้าคนทั่วไปมองก็เป็นแค่ของเล่นที่เด็กชอบเล่น แต่ถ้าพูดถึงรถบังคับระดับแข่งขันแล้วก็รถบังคับระดับนี้จะมีการปรับแต่งสมรรถนะ รวมถึงสนามการแข่งขันที่ไม่ต่างจากรถยนต์จริงๆเลย รายการโลกรถยนต์วันนี้จึงจะพามารู้จักโลกของรถบังคับ โดยคนไทยที่มีดีกรีระดับแชมป์โลกรถไฟฟ้าบังคับวิทยุคนแรกของประเทศไทย คุณก้าน สุริการชัยเดชสุริยะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณก้านโอ้โหก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชม จูนไปแอบดูคลิปตอนที่คุณก้านนะกำลังแข่งรถที่ว่าได้แชมป์โลกมา
ครับ
สนุกมากขับมันมากเลย ทำไมถึงชอบมันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยอะค่ะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากตอนที่ผม แปด ขวบ ประมาณ แปดเก้า ขวบเนี่ยผมไปกับคุณพ่อไปเห็นเขาเล่นรถบังคับกัน
ค่ะ
น่าจะเป็นแถวแถวลาดพร้าวอะครับตอนนั้นนะ เราก็เลยอยากได้บ้าง ก็ไปคุณพ่อก็ไปซื้อมาลอง หลังจากนั้นเออก็ชอบก็สนุกดีก็เลยไปเริ่มลองซ้อมลองเข้าแข่งขันดู หลังจากวันนั้นก็เลยยาวมาเลยฮะ
อ่า ยาวมาถึงตอนนี้เลยตั้งแต่วันนั้นจนยาวมาถึงวันนี้อยู่ในวงการประมาณกี่ปีแล้วคะคุณก้าน
ครับ ครับ เอ่อ ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วนะ
ตอนนั้นเราอายุประมาณแปดขวบที่ได้เริ่มมัน
ครับ
แล้วเห็นว่ามีการแข่งด้วย สนามที่จูนพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าได้แชมป์โลกเนี่ยอันนั้นแข่งตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ อันนั้นตอนอายุ ยี่ ยี่สิบสอง ครับ
อ๋อ ยี่สิบสองแล้ว
เป็นที่ประเทศแอฟริกาใต้ครับ เป็นรายการชิงแชมป์โลกขององค์กรรถบังคับโลกนี่แหละ
อืม อาค่ะ
ครับ
หลังจากที่คุณก้านได้แชมป์แล้วเนี่ย ทางค่ายเองผลิตรถที่แบบเป็นชื่อของคุณก้านเลยออกมาจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับจะมี
วุ
สอง รุ่น เป็นรุ่นการ
ค่ะ
Edition จะเป็นรุ่นเดียวกับที่ที่ใช้แข่ง
อา
ตอนนั้น
หมายเลขสามอืม
ครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งระบบขับเคลื่อนมันจะไม่เหมือนกันหน่อย จะมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันครับ
อืม คือตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเป็นโปรก้านเลย ไม่ว่าคุณก้านนะคะจะแบบใช้
ครับ
เอ่อ อุปกรณ์อะไร ใช้มอเตอร์อะไรเนี่ย โอ้โฮ คนก็แห่ใช้ตามกันมากเลย ตอนนั้นคือของที่เกี่ยวกับที่คุณก้านใช้เนี่ยคือ
ครับ
ช ขายดีมาก ๆ ตอนนั้นเรียกว่าตำนานเลยทีเดียว
ก็เหมือนช่วย present ของของแบรนด์ที่เขามาสนับสนุนเราประมาณนั้นครับ
อืม ทีนี้อยากทราบเหตุผลค่ะ หลายคนเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในวงการ rc เนี่ย พอเขาแบบเริ่มโตขึ้นเนาะ เขาก็เริ่มค่อย ๆ หายไปจากวงการ rc
ครับ
แต่ไม่ใช่กับคุณก้าน
คือตอนเล่นแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปแข่งขันหรือไปอะไร เพราะว่าสมัยนั้นข่าวสารอะไรมันก็ยังไม่ไม่ค่อยจะก้าวหน้าเท่าไหร่ พอเริ่มอินเทอร์เน็ตก็เลยเริ่มรู้ว่าเอ้ยที่ต่างประเทศเขาก็มีแข่งขันนะ
อืม
ก็เลยอยากจะออกไปลองหาประสบการณ์บ้าง
ค่ะ ความสนุกในการเล่น
ครับ
rc ของคุณก้านคืออะไรอะคะ?
ความสนุกเหรอ
อืม
หนึ่งเลยที่แน่ๆเนี่ยก็คือได้ขับ
ค่ะ
ได้สัมผัสความเร็ว ได้สัมผัสว่าเราจะต้องเข้าโค้งลายไหนอะไรยังไง สองก็คือได้ทำมัน ได้จับ ได้ปรับด้วยตัวเอง
ครั้งแรกเลยที่ กับประสบการณ์ที่ไปแข่งขันที่ต่างประเทศตอนนั้นคือประเทศอะไรนะคะ?
ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ประเทศไต้หวันนะ ไปแข่งเป็นรถสเกลหนึ่งต่อแปด เป็นรถน้ำมันครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
อยากทราบเลยค่ะ ครั้งแรกความรู้สึกแรกเลยของการที่ได้ลงสนามไปแข่งเนี่ยมันรู้สึกยังไงอะ?
โอ้ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าสมัยก่อนก็จะมีผู้ใหญ่ซะส่วนมากนะ เราเด็กเหมือนเด็กน้อยไปแข่งกับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็ตื่นเต้นครับ
แล้วครั้งแรกของการแข่งนี้แบบเราได้อะไรติดไม้ติดมือมาไหมคะ?
ไม่ได้เลยครับ เหมือนใหม่มากๆตอนนั้น ยังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่รู้ว่าเขาจริงๆเขาต้องเตรียมตัวหรือเล่นอะไรกันยังไงอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้ก็คือแบบเป็นรู้สึกว่ามันเป็น passion ของเราที่ทำให้เราแบบอยู่กับ rc ไปเรื่อย ๆ ตอนหลังมาเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ตรงเนี้ย จุดเริ่มต้นของการทำสนามคืออะไรคะ เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแบบไปนำเข้า
ครับ
เอ่อ ชิ้นส่วนอะไหล่ต่าง ๆ เนี่ยมาจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ?
ก็มีด้วยครับใช่พอเราแข่งถึงจุดหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าอืมเราน่าจะลองมาทำเป็นอาชีพในการเปิดสนาม
อืม อา
แล้วก็ให้คนมาเล่นด้วย ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ
นี่เรียกได้ว่า passion นี่นำมาสู่อาชีพเลยนะคุณก้าน
ครับ
สนามที่เราอยู่ตรงนี้เป็นสนามของคุณก้านเองชื่อว่าอะไรคะ?
<chuckles> ครับ ชื่อ Huge rc Circuit ครับ อยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ สามสิบ ครับ เขตประเวศครับ ที่เนี่ยจะมีทั้งหมดตอนนี้มี สอง สนาม คือมีสนามทางเรียบเป็นในร่มครับ ฝนตกก็สามารถเล่นได้ แล้วก็จะมีสนามที่เป็นสนาม buggy เป็นพื้นหญ้าเทียม ครับตอนนี้มีสองสนาม
อืม
แล้วก็จะมีร้านค้าที่เปิดขายอุปกรณ์ด้วย
ค่ะ เรียกได้ว่าครบวงจรกันอยู่ในนี้เลยมีการแบบว่าเช่า
ครับ
เช่าห้องกันด้วยแบบเป็นเดือนไปเลย
ก็ถ้าสาอยากจะมาเก็บของอยากจะเช่ารายเดือนเลยนั่งตากแอร์ไม่ต้องร้อนก็ก็สามารถเช่าได้
อืม
ครับ
เพื่อนๆที่เขากำลังแบบว่าอยากจะเริ่มลองเล่นเข้ามาอยู่ในวงการ
ครับ
rc ควรที่จะเริ่มยังไง ควรที่ต้องใช้รถแบบไหนอะไรยังไงดีบ้างคะ
เอ่อก็ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมาลองก่อนว่าถ้าเราไปลงทุนสูงเลยเรายังไม่รู้ว่าเราชอบจริงไหมหรืออะไรเงี้ยเราลองเริ่มต้นจากที่เขาเป็นเรียกว่า อาร์ ที อาร์ คือ Ready to Run ก็คือเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ครบชุดแล้วล่ะเราแค่ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเรามาลองดูก่อน
อาร์ ที อาร์
ว่าเราชอบจริงไหม
อาค่ะ
ครับชอบจริงเราค่อยๆต่อยอดอุปกรณ์ไปหลักพันก็เริ่มต้นได้แล้วนะครับ
ที่พอมาถึงปุ๊บแล้วนะบางคนก็ โอ๊ย เป็น rc แบบน้ำมันบ้าง rc แบบไฟฟ้าบ้างค่ะ
ครับ
บางคนอยากจะลองแบบแต่งให้มันเดินขับดีขึ้นหรืออะไรยังไงขึ้น อันนี้มีวิธีการเลือกอะไรยังไงไหมคะ
ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบแบบยังไงรถบังคับก็จะแบ่งเป็นหลักๆสองอย่างรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันเราเราลองดูก่อน
ค่ะ
ว่าชอบแบบไหนครับ
อา
ถ้ารถไฟฟ้าก็จะเล่นง่ายหน่อยเราชาร์จแบตเราเล่นคนเดียวได้แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันอาจจะต้องมี partner หน่อย ในการช่วยสตาร์ทช่วยเติมน้ำมันอะไรอย่างนี้ครับ
อา อย่างคนที่เขาแบบผ่านแบบเบื้องต้นมาแล้ว กำลังจะเริ่มพัฒนาไปเป็นแบบมือโปรแล้วเนี่ย
ครับ
คุณก้านพอมีเทคนิคบอกเขาไหม
ครับ เอ่อต้องอยู่ที่การฝึกซ้อมนะต้องซ้อมให้รู้รู้ตัวเรารู้สนามรู้อุปกรณ์เราว่ามันไปได้ขนาดไหนเราถึงค่อยไปศึกษาคู่แข่ง ว่าเขามีวิธีการขับหรืออะไรยังไง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มมีกระแสนะคะของการที่จะมาเล่น rc กันเยอะแล้ว
ครับ
เด็กๆรุ่นใหม่ก็สนใจ rc กัน
ก็อยากเชิญชวนให้มาลองมาเล่นกันครับ
ค่อนข้างเยอะเลย อืม ค่ะ คุณก้านคิดเห็นยังไงกับผู้ปกครองหรือว่าหลายๆท่านที่มองว่า อืม รถบังคับมันคือของเด็กเล่นน่ะ
คืออย่างที่เป็นรถเริ่มต้นเนี่ยโอเคเราอาจจะดูว่ามันเป็นเหมือนของเล่นแต่พอเป็นในระดับลึกอุปกรณ์ที่เริ่มสูงขึ้นไปมีการปรับแต่งที่สูงขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ไม่เล่นแล้วนะครับ
ไม่เล่นแล้ว
ใช่ครับ
อ่า ดูเหมือนคุณก้านวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่ของเล่นอย่างที่เราคิดเสมอไปนะ มันต่อยอดไปได้หลายๆอย่างเลย
ครับ
อย่างคุณก้านเนี่ย โอ้ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเราสร้างอาชีพ
ครับ
ให้กับในวงการ rc ได้ก็คือสนามแห่งนี้นั่นเอง
ครับ
คนที่เขาชอบรถเนี่ย กับการที่มาเล่น rc rc ตอบโจทย์กับคนที่ชอบรถยังไงบ้าง
พื้นฐานการเล่นการเซตมันก็คล้ายๆกันนะถ้าเรามีไอเดียในการแต่งรถนู่นนี่เอามาลองกับรถบังคับก็ก็อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ อันนี้หรือเปล่าที่ว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของ rc ด้วย
ก็ด้วยนะครับเพราะว่าเราบางท่านอาจจะไม่สามารถไปลงแข่งรถยนต์จริงๆได้ก็
อืม ค่ะ อาใช่ๆ
ก็มาลองรถบังคับก่อนได้
อืมก็เหมือนแบบได้ได้ตอบโจทย์หรือว่าได้สานความฝันของตัวเองไปได้บ้างแหละถึงแม้ว่ารถจริงๆเราจะแบบเออไม่มีโอกาสได้ไปลองเนาะแต่เรามีโอกาสได้แข่งรถแบบสนาม
ครับ ครับ
rc ก็แบบก็มีความสุขแล้วเนาะคุณก้านเนาะ
ครับ ครับ
หลายคนหรือแม้กระทั่งตัวจูนเองอะบางครั้งเออแบบ เรามี passion ในการชอบรถเนาะ
ครับ
เราแบบชอบรถอยู่รุ่นนึงคันนึงหรือเป็นรุ่นแบบ limited อะไรเงี้ยที่ว่าเออตอนนี้สตางค์เราอาจจะยังยังไม่ถึงเราเก็บตังค์อยู่ <laughs> อะไรทำนองเนี้ยเออถ้าแบบเราอะอยากอยากจะแบบเป็นเจ้าของหรือว่าอยากจะตกแต่งแบบนั้นหรืออยากจะ modify หรือแบบอยากจะ custom ไม้แบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติว่าเรากำลังเก็บเงินซื้อรถรุ่นใดรุ่นหนึ่งอยู่เราก็มาเลือก body รถบังคับที่มันตรงใจเราก่อน เลือกล้อเลือกทำสีตกแต่งภายนอกอะไรให้ดูนั่นเราก็ใส่ตู้โชว์ไว้ก่อนได้
อาค่ะ
ครับหรือว่าจะเอามาลงสนามลองวิ่งดูก่อนก็ได้
อืม
ในช่วงที่บางบางรุ่นเขาออกเป็นรุ่น limited มาบางทีเราก็เห็นเราก็อืมน่าซื้อมาเก็บสะสมก็มีเหมือนกันครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการอยากจะมาหา passion เกี่ยวกับรถใหม่ๆนะคะให้ลองเข้ามาที่สนามแห่งนี้ได้นะคะบางทีเราอาจจะเจอแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานหรืออาจจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคุณก้านในวันนี้ก็ได้นะคะสุดท้ายอยากให้คุณก้านนะคะช่วยประชาสัมพันธ์
ครับ ยินดีเลยครับ ครับ ครับ
สนาม Hills rc นี้หน่อยว่ามีค่าเข้าเท่าไรวันเวลาเปิดประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะเผื่อว่าใครสนใจที่จะมาเล่นได้บ้าง
ครับ ครับก็ตัวสนามนะครับเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดแค่วันจันทร์อย่างเดียวส่วนค่าเล่นเนี่ยก็ หนึ่งสนามเนี่ยวันละสองร้อยบาทถ้าเล่นสองสนามทั้งทางเรียบด้วยแล้วก็ buggy ด้วยเนี่ยสามร้อยบาทครับที่นี่จะมีแข่งทุกวันอาทิตย์ที่สองสัปดาห์ที่สองของเดือนเนี่ยจะเป็นทางเรียบสัปดาห์ที่สี่จะเป็นทางฝุ่นทางทาง buggy ส่วนอุปกรณ์นี่ต้อง เอามาเองที่นี่ไม่มีให้ครับ
คือถ้าใครสนใจน่ะมาลงสมัครกันได้
ครับ
นะหรือว่า
ก็สามารถเตรียมรถมาลงได้
ค่ะหรือว่าใครจะมาชมมาเชียร์เนี่ย
หรือว่าถ้าคือกติกามันมีหลากหลายเข้าไปศึกษาก่อนใน
ก็ได้
Facebook ของสนามก็ได้ครับ
อืมค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสนามนะคะที่ Hills rc นะคะโดยคุณก้านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก Leo Soda ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ